สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Leadership Everyday นะครับ เริ่มต้นวันด้วยวิธีคิดแบบผู้นำนะครับ ในตอนนี้เนอะผม อยากพูดถึงบทบาทผู้นำอีกเรื่องหนึ่งเราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ respect เราพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาหลาย ๆ อย่างเนี่ย แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อมาก ๆ ว่า เขาโปรโมทคุณเป็นหัวหน้างานเป็นผู้นำอ่ะ หรือคุณมีบทบาทในการ lead อะไรบางอย่างเนี่ย นี่คือบทบาทหลักที่คุณต้องทำให้ได้คือการ สร้างสัมพันธ์ นอกเหนือจากทีมของคุณเนี่ย กับบุคคลอื่นๆ โดยเฉพาะในองค์กร โดยเฉพาะการทำงานเนี่ยมันมี stakeholder เยอะ หรือมันมีหน่วยงานฟังก์ชันอื่นเยอะ นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ย โดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆที่ได้มีโอกาสทำงานด้วยเนี่ยเขาจะ silo silo หมายความว่า ฉันมี KPI ของฉันอ่ะ ฉันจะต้องทำของฉันให้สำเร็จ นะครับ ซึ่ง พอจะต้องไปร่วมมือกับหน่วยงานอื่นทีมอื่นเนี่ย มันก็จะมีconflict หรือว่าจะมีปัญหาเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นในบทความของ CCL บทความนี้พูดถึงทักษะผู้นำอีกครั้งหนึ่งที่ผมหยิบยกมานะเขาพูดถึงคำว่า boundary spanning ครับ boundary spanning คืออะไรคือ คุณไม่ได้สร้างความเป็นทีม ไม่ได้สร้างความรักกันทีมเวิร์กแค่ทีมของคุณ คุณสามารถเป็นตัวแทนของทีม สื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการโปรโมในการทำโปรเจกต์ข้ามแผนก แล้วบทบาทนี้คุณจะไปหวังพึ่งว่า โอ้ลูกทีมต้องทำนู่นนี่คุณนะฮะจะต้องเป็นคนที่ demonstrate หรือว่า ผลักดันเรื่องนี้เป็นคนแรกๆนะครับ ซึ่งมันก็หมายรวมไปถึงการแสวงหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญภายนอกนะครับผม หรือว่า external stakeholder คนอื่นๆนะครับ การร่วมมือข้ามขอบเขตนะครับ เป็นเรื่องสำคัญใน ผู้นำในทุกๆระดับ แล้วก็ในทุกๆกลุ่ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะครับ เพราะว่า ยิ่งคุณอยู่ในบริษัทที่เป็น corporate ใหญ่ คุณก็อาจจะต้องมีทีมมีหน่วยงานอื่นๆที่ ต้องไปร่วมมือกับเขาอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็สุดท้าย ลูกทีมจะศรัทธาคุณหรือว่าจะเชื่อมั่นในตัวคุณหรือเปล่า มันมาจากการที่คุณ สามารถสร้าง spanning boundary ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ผมคงไม่บอกนะว่ามันสำคัญมากน้อยแค่ไหน หรือว่า ประโยชน์ของมันคืออะไร ผมว่ามันก็พูดไปอย่างนั้นนะฮะ พวกเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่า โอเคเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีความร่วมมือที่ดี ทีนี้ใน CCL เนี่ยเขาบอกว่า ผลการศึกษานะ คนที่แบบสร้าง spanning boundary ได้อย่างดีเนี่ย มองว่าคนในทีมเนี่ยรู้สึกว่าคนคนนี้มีอิทธิพล มากนะครับ อย่างมากนะครับ โดยมีนัยสำคัญ ขณะที่คนที่เป็นผู้นำแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับคนอื่นข้างนอก นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอิทธิพลในทีมอย่างมากนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้เลยคือสมมุติว่าคุณมีทีม เนอะนึกถึงทีมทีมหนึ่ง มีสมาชิกกัน 5 คน คุณเป็นหัวหน้า ปรากฏว่าคุณเนี่ยไม่สามารถแบบ ทำงานกับทีมสมมติไฟแนนซ์ก็ได้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ย นะครับมีปัญหากันทะเลาะกันอย่างเงี้ย นะครับกลายเป็นว่า คนในทีมลูกทีมคุณ5คนมีหนึ่งในนั้นเนี่ย สามารถไปดีลไปขอเอกสารไปทำ process finance ตรงนั้นได้อย่างราบรื่นมีปัญหากันบ้างนะแต่ว่าสามารถดีลได้ สร้าง Impact ได้ คนในทีม4คนที่เหลือจะไปศรัทธาคนคนนั้น แทนที่จะศรัทธาตัวคุณนี่คือ key นะฮะ ผลสำรวจมีอีกอันนึงนะบอกว่ามากกว่า 86% บอกว่าไอ้การทำ spanning boundary นี่มันสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในฐานะที่เขาอ่ะเป็นผู้นำเขารู้เลยว่ามันสำคัญเกือบ 100% นะครับ แต่ว่า 7% บอกว่าสามารถทำตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม โอ้โหแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้บอกนะว่าเขาไม่ให้ความสำคัญ แต่สำหรับมุมมองของผมผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากครับมันเป็นเรื่องที่ท้าทาย การตระหนักถึงความท้าทายในการทำเรื่องของ สร้างสัมพันธ์ที่ดีนอกเหนือจากทีมตนเองเนี่ยมันมีหลายหลายแบบ horizontal ครับขอบฟ้าหมายถึงอะไรฮะแนวนอน ก็คือนี่คือเขาเรียกว่า ตัวหลักเลยคือคุณไปทำงานแผนกอื่นแผนก HR บัญชี Finance IT อะไรกัน เยอะแยะมากมายอ่ะเซลล์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ คือคุณต้องไป interact ไปทำงานกับฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยทีมอื่น นี่ก็น่าจะเป็นคำหลักของคำว่า spanning เนอะ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งคือ vertical คืออะไรฮะพวก job ranking อ่ะระดับขั้นบังคับบัญชาระดับอาวุโสอะไรเงี้ย power อะไรแบบนี้ก็ มันก็มี boundary ของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้บริหารกับบอร์ด manager พนักงานนะครับมีประเด็นเสมอถ้าแบ่ง boundary แบบนี้ stakeholder ครับแน่นอนเนอะ stakeholder ก็มี internal stakeholder กับ external stakeholder external stakeholder คุณอาจจะนึกถึงลูกค้าครับ partner board investor internal ก็คือ ที่พูดไปเมื่อสักครู่พนักงาน demographic ครับก็ gender generation นะเรื่องเพศเรื่อง อายุสัญชาติเชื้อชาติอะไรเงี้ยนะครับ สไตล์การสื่อสารก็เป็น demographic อย่างหนึ่ง geographic ครับผมก็คือภูมิภาคและนะฮะการเรื่องของตลาดเรื่องของจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป นะครับคงไม่ลงรายละเอียดทุกอันแต่ว่าในบทความชี้อันแรกนะ horizontal boundary แนวนอน เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องหลัก 71% เนอะในผลสำรวจเขาบอกว่าการเอื้อให้เกิดความร่วมมือข้ามสายงานเป็นหนึ่งในโจทย์ที่พบบ่อยที่สุด นะครับผมเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึง เป็นสิ่งที่ผู้นำโดน require ต้องทำเพราะฉะนั้นใครที่มานั่งบอกผมว่าโอ้อยากเติบโตเป็น manager อยากเป็น leader นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำให้ได้คือ คุณมีศิลปะ คุณสามารถผลักดัน คุณสามารถสร้าง spanning boundary collaboration กับหน่วยงานอื่นๆได้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ challenge มากๆ ของการเป็นผู้นำ นะครับ การเป็นผู้นำเนี่ยหลายคนเนาะ เหนื่อยมากกับการบริหารจัดการพนักงานภายในทีม แต่ว่าผลปรากฏว่าการสร้างrelationship กับทีมอื่นๆ ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ ของการเป็นผู้นำการทลายไซโลนะครับ กลายเป็นงานยอดฮิตที่ คนมักจะไปขอ consult เข้าไปช่วยหาตัวกลางครับ เพราะว่าคุยกันเองไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็เคยเจอเคสลักษณะแบบนี้ ความพยายามเชื่อมโยงกับ ภายนอกนะครับ ก็คือพวกหน่วยงานอื่นๆเนี่ยคนควบคู่ไปกับกระบวนการที่ทีมเนี่ยก็มีสัมพันธ์ที่แข็งแรง ในบทความบอกว่าทีมของคุณนั้นนะครับ จะไปสัมพันธ์กับภายนอกได้ดีเนี่ยเป็นไปได้ยาก หากนะครับ ภายในทีมของคุณยังมีสัมพันธ์ได้ไม่ราบรื่นมากนะ วิธีการครับการกำหนดลำดับความสำคัญ มี priority กำหนด role กำหนด responsibility กำหนดสามารถ build trust ได้นะครับ อาจจะพูดภาษาอังกฤษนะหมายความว่า คืองานที่ยอดเยี่ยมที่ดีมันมาจากการกำหนดบทบาทและขอบเขตที่ชัดเจนครับ ผมพูดได้เลย นี่คือจุดเริ่มต้น ต่อมาแนวตั้งครับ vertical boundary อ้าวหัวหน้างานผู้บริหารเหรอ เราต้องไปมีสัมพันธ์เหรอ ใช่ครับ manager คุณคือโซ่ข้อกลางครับ การ สร้าง boundary ตรงนี้คือมันมีขอบเขตแนวตั้งระหว่างระดับขั้นบัญชาตำแหน่งอาวุโสอำนาจเนี่ยนะครับ การแบ่งกลุ่มคนออกแบบบนกลางปฏิบัติการเนี่ยมีอำนาจที่แตกกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พบได้โดยเฉพาะองค์กรที่ใหญ่ขึ้นในหลักแบบหลัก10คนแหละมันมาละ ต่อมานะครับอีกอันหนึ่งคือ stakeholder boundary ครับขอบเขตกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ อันนี้ก็เป็นบทบาทของผู้นำนะที่คุณจะต้องทำนะครับ เด้งไปไหนอีกนะครับ คือ ถ้าเกิดว่าภาษาบ้านๆภาษาไทยๆคือมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยคุณเนี่ยแหละจะต้องเข้าไป สร้างสัมพันธ์ไปเคลียร์ ไปกำหนดความชัดเจนนี่คือสิ่งที่ทีมต้องการจากคุณนะครับ แล้วก็ทีมคงไม่ได้ต้องการให้คุณไปปะทะ หลายคนนะชอบแบบผู้นำไม่มา back up เราเลยนะไม่ lead ไม่ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยากได้ผู้นำแบบนั้นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วมันเกิดประเด็นขึ้นมาอีกทีมอื่นๆ ฟังก์ชันอื่นๆ stakeholder คนอื่นๆมา ปะทะคุณมามีปัญหากับคุณคุณอยากได้คนที่เข้าไปประสานครับ คุณอยากได้เข้าไปคนที่สามารถ สร้างส่วนร่วมการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันโดยที่คุณก็มีจุดยืนของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้คุณจะทำเรื่องนี้ไปใช้จริงได้ยังไงนะครับ มีไกด์นะครับ ที่จะบอกไว้จากบทความคือภาวะผู้นำที่มีประสิทธิภาพจริงๆ ต้องสามารถสร้าง direction ต้องสามารถสร้าง alignment ต้องสามารถสร้าง commitment ร่วมกันนะครับ ยกตัวอย่างกลับไปเมื่อกี้เลย เวลาเกิดปัญหามันไม่ใช่ ทีมต้องการให้ผู้นำ ไป clear cut ว่าฉันจะทำเท่านี้คุณจะทำเท่านั้น นะครับ แต่สุดท้ายคือ stakeholder หรือใครก็ตามที่มีปัญหา ทุกคนต้องเห็นภาพของ result ไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ทีมต้องการจากคุณ นะครับผม กลยุทธ์นะครับมี 3 อย่างนะครับ ที่ บทความแนะนำคือการ manage boundary คือ manage คน พยายามเข้าใจคุณค่าทักษะและความคาดหวังที่เฉพาะตัวที่สมาชิกทีมของคุณและทีมอื่นมาสู่การทำงานร่วมกันนะครับผมคือคุณเข้าใจความเป็นเขานะครับผมแล้วก็นำมา collaboration นะครับ forge common ground หาจุดร่วมนะครับผมคือปลูกฝังบ่มเพาะความสัมพันธ์กับคนที่มีความแตกต่างหลากหลาย เชื่อมโยงกันในระดับทั้งปัจเจกสร้าง trust โดยผ่านการสร้างการสื่อสาร อย่างตรงไปตรงมา ระบุประเด็นแล้วก็ลำดับความสำคัญ หรือความท้าทายที่ทุกฝ่ายสามารถร่วมกันสร้างความเคลื่อนไหวไปสู่เป้าหมายร่วมกันได้ แล้วก็ discover new frontier ครับ หาแนวหน้าใหม่ครับผสานขีดความสามารถเฉพาะทีมของคุณเข้ากับทีมอื่นๆ บนพื้นฐานที่ 2 กลยุทธ์ที่บอกไปเมื่อสักครู่ นะครับผม โอเค ทีนี้ tactic ครับในการ manage boundary ครับ คุณอาจจะต้องมี charter นะหรือธรรมนูญ การทำงานกับทีมอื่น เพื่อกำหนดเป้าหมายกำหนดบทบาทความรับผิดชอบ ระหว่าง ความร่วมมือที่ชัดเจนขึ้น บางทีองค์กรในองค์กรใหญ่ๆจำเป็น หรือองค์กรเล็กๆก็ได้ เขาก็จะเซตว่า เฮ้ย หลักการในการที่เราไปดีลกับทีมเนี้ยมันจะต้องทำยังไง คุณนึกออกไหมนี่คือธรรมนูญเหมือนกัน นะครับ ต่อมาคุณต้องหัด ask powerful question ให้เป็น ตั้งคำถามทรงพลังซึ่งกันและกัน เรียนรู้คุณค่าสมมติฐานกับทีม หรือว่า stakeholder คนอื่นให้ลึกมากยิ่งขึ้น เปิดโอกาสให้สมาชิกทีมอื่นนะครับมาเรียนรู้ในสิ่งที่เราทำงานก็ได้มา shadow หรือคุณก็เปิดโอกาสให้ทีมของคุณไป shadow เขา โดยการแบบ มีเจตนาว่าคุณอยากให้แบบคนในทีมสามารถแบบหรือตัวคุณเองนะเข้าใจเขาอะสวมรองเท้าสวมหมวกแบบเขาบ้าง ว่าเพื่อให้รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ต่อมาเทคนิคในการสร้างจุดร่วมครับไอ้ forging common ground ก็คล้ายๆกันนะคือมองหาโอกาสเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสติดต่อ เชื่อมโยงกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder สัก2-3กลุ่มนะครับ ก็คือไปเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่ไม่ต้องทำงานด้วยแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสคุยกัน หรือว่าระบุเป็นตัวบุคคลไปเลยนะแล้วก็ให้ทีมของคุณนะเข้าไป shadow ไปพูดคุยไป interact กับเขาหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคน lead ไป นะครับ เมื่อทำงานกับคนภายนอกนะครับ ควรมีเวลาที่อัปเดต catch up เรื่องส่วนตัวด้วย มีการสร้างแบบ iconic สัญลักษณ์ไอคอนที่ ชื่อเรียกที่สะท้อนความเป็นทีมด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็สร้างความเป็นทีมภายในทีมของคุณ ให้กลุ่มอื่นๆมาพูดคุยกัน มันจะมีสมัยนี้ทีมพวกคนทำ team building อะไรแบบนี้นะหรือว่า HR ในบริษัทชอบทำ coffee chat แต่ว่า ไม่ควรไปทำอะไรที่มันเป็นทางการมากใช่ไหมโอ้นัดหมายกันยุ่งยากอะไรเงี้ยคือมันมีพื้นที่แบบ canteen หรือว่าที่กดกาแฟอะไรเงี้ย water cooler อะไรเงี้ยนะที่กดน้ำอย่างเงี้ย คือเป็นพื้นที่ที่แบบ ได้มีคนมีมา interact กันนะครับผมแล้วก็มากินอะไรเงี้ยโอ้แต่ผมเคยเจอนะแบบ มีขนมถุงอยู่3ถุงต่อวันอะไรเงี้ยนะคนมาถึงก่อนได้ก่อนอะไรแบบนี้โอ้โหมันดูวุ่นวายมากมีการนัดหมายผู้บริหารล่วงหน้า3สัปดาห์เพื่อที่จะเอา CEO มาคุยกับคุณเป็น coffee บางทีมัน ก็จะไป reflect culture ที่คุณอยากจะสร้าง นะครับผม revisit performance ครับทบทวนตัวชี้วัดผลงานที่ บางทีมันอาจจะ lead ไปสู่การสร้างไซโลเนี่ยเป็นนะคนเลยนิยมคำว่า OKR OKR เนี่ยหลายคนก็ไปตีความผิดสุดท้ายก็คือ set KPI แต่ไปเรียกว่า OKR การที่มันจะมี OKR ได้มันจะต้องมาจากการที่ เจ้าตัวเป็นคนเซตขึ้นมาแล้วก็ lead ไปสู่ performance ของทีมนะครับผม แล้วก็ปรับตัวชี้วัดใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่ามันไซโล นะครับผมนี่คือเทคนิคง่ายๆที่คิดว่าอยากจะ ให้ผู้นำ aware ไว้ว่าสุดท้าย คุณอยากจะมา success ได้รับการโปรโมทได้รับการยอมรับได้รับรางวัลอะไรไม่รู้หน้าที่ของคุณครับคือคุณสามารถสร้าง collaborative กับทีมอื่นๆได้นะครับ spanning นะครับผม spanning collaboration spanning boundary นะครับไม่ใช่สนใจแค่ขอบเขตตนเองมีทั้ง horizontal แล้วก็ vertical นั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งใน requirement นะที่หลายผู้นำไม่ aware ไม่ได้นึกถึงนะครับแต่ถ้าคุณทำได้ยอดเยี่ยมคุณจะเป็นผู้นำที่ดี ที่จะช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกหลายชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ Leadership Everyday นะครับพบกันในตอนเช้านะครับมาฟังกันนะมาอัปเดตกันว่าทักษะอะไรที่สำคัญนี่ก็คือจากบทความ CCL แล้วก็ยังมีอีกหลาย skill นะที่เป็น Future Skill ของ Leadership ที่จะมาฝากนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook Page Leadership with กัน YouTube แล้วก็ Podcast นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ